ก็ขอเจริญพรนะ คุณญาติคุณโยม อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากนะ ล้างใจใส่ธรรม ตอกย้ำที่ใจนะ ตอกมันเข้าไป ตอกโชะโชะโชะ ปักเข้าให้ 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 แล้วก็จะเข้าใจเองนะ วันนี้จะพูดถึงนะ ถ้าจะเลือกนะ เลือกถูกหรือว่าเลือกผิด มันก็ต้องคิดดูเสียก่อนนะ ว่าถูกหรือว่าผิดนะ เพราะถ้าเรายังไม่คิดนะ ว่าถูกหรือว่าผิดนะ เราก็อย่าเพิ่งไปพูดนะ หรือว่าอย่าเพิ่งไปทำนะ อันนี้มันต้องคิด มันต้องไตร่ตรองนะให้ถี่ถ้วนนะ เพราะว่าถ้าทำถูกนะมันก็ดีนะ แต่ว่าถ้าทำผิดนะมันจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะ ถ้าผิดไปแล้วนั้นปัญหาย่อมมีนะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็แก้ได้ยากนะ ในบางเรื่องนะ บางเรื่องก็แก้ไม่ได้นะ ที่สิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิด ต้องพิจารณา ไตร่ตรองดูเสียให้ดีนะ ลูกๆหลานๆนะ อย่าได้ประมาทนะ ไอ้ความประมาทนี่แหละมันคือความพลาดพลั้งนะ พลาดไปแล้วมันเสียหายนะ เสียทั้งประโยชน์นะ เสียทั้งทรัพย์นะ แล้วก็เสียอะไรหลายๆอย่างนะ แล้วก็อาจจะเสียใจอีกนะ อันนี้คือว่าทำอะไรแล้วก็เราไม่ได้คิดนะ เราเป็นคนนะ พูดก็ต้องคิด ผิดก็ต้องแก้ แพ้ก็ต้องยอมนะ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับเราว่าเราศึกษานะ ศึกษาชีวิตของเราไปด้วยนะ อะไรถูกอะไรผิดเราก็รู้นะ แล้วก็เก็บสิ่งเหล่านั้นแหละนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายมาเป็นประสบการณ์ของเรานะ ผิดวันนี้ รู้วันนี้นะ ก็เป็นประสบการณ์ในวันข้างหน้านะ เราจะได้ไม่ก้าวพลาด เราจะได้ไม่ผิดพลาดอีกนะ อันนี้มัน เพราะฉะนั้นมันต้องพิจารณาดูนะ เอาเสียให้ดีนะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน การศึกษานะ อะไรก็ตามนะ สิ่งที่ว่าเราแสวงหา เราหานะ เพราะว่าคนเราทุกคนนั้นไม่ต้องการความล้มเหลว ความผิดพลาดนะ ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตนะ ทุกคนนะต้องการความสำเร็จนะ ที่สวยสดงดงาม เพราะฉะนั้นไอ้ความสำเร็จที่สวยสดงดงามนี้นะ มันก็ต้องวางแผนนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายวางแผนให้ดี คิดให้ดี ทำให้ดีนะ ถ้าเราเกิดไม่วางแผนให้ดี ไม่คิดให้ดี ไม่ทำให้ดี สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ดีนะ สมมุติว่าเราไปสร้างอาคารบ้านเรือนบ้านช่องขึ้นมานี่สักหลังหนึ่งนะ ถ้าเราไปสร้างไม่ดี มันจะดีไหม มันไม่สวย นอกจากมันไม่สวยแล้วมันยังพังได้โดยง่ายนะ มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้ วางแผนไว้ วาดไว้ เขียนไว้นะ เราเริ่มตั้งแต่ที่ว่าเริ่มต้นนะ เราเริ่มจากอะไรนะ เราก็เขียนเอาไว้นะ เป็นแนวทางอะไรแบบนี้นะ มีการวางแผน มีการจัดการนะ รู้ถึงการที่ว่าถ้ามันผิดพลาดมามันจะเป็นอย่างไร อันนี้คือเป็นความรอบคอบนะ เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆทั้งหลายอย่าประมาทนะ ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมาก ล้างใจใส่ธรรม ตอกย้ำที่ใจนะ ตอกมันเข้าไป ตอกโชะโชะโชะ ปักเข้าให้ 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 แล้วก็จะเข้าใจเองนะ อาตมาภาพก็ขอเจริญพร